รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
ขอบคุณที่ร่วมชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ฉันสอนพระวจนะของพระเจ้าตรงนี้ทุกวัน และฉันเชื่อว่าถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะ เราจะมีความสุขในทุกๆวันของชีวิต วันนี้ฉันอยากจะมาพูดถึงเรื่องที่ฉันรู้สึกว่าสำคัญมาก ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากอีกหลายเท่า ก็คือการเรียนรู้สิ่งที่ฉันเรียกว่าใช้ชีวิตกับพระเจ้า รู้ไหมพระเจ้าไม่ได้เรียกเราแค่เพื่อให้เรามานับถือศาสนานะคะ พระองค์ต้องการให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ พระเยซูไม่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อให้ฉันมานับถือศาสนาและไปโบสถ์อาทิตย์ละครั้ง อ่านพระคัมภีร์วันละนิด ส่วนเวลาที่เหลือก็ไม่เคยคิดถึงพระองค์เลย พระองค์อยากใช้ชีวิตไปกับเรา พระองค์อยากมีส่วนร่วมกับทุกสิ่งที่เราทำ ค่ะ ฉันมีประสบการณ์ในเรื่องนี้เมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว เรื่องนี้ถือว่าเปลี่ยนชีวิตของฉัน เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สัมผัสชีวิตของฉัน จนฉันได้เริ่มเรียนพระคำของพระเจ้าอย่างเอาจริงเอาจัง และยิ่งฉันเรียนมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งเข้าใจว่า พระเจ้าอยากมีส่วนร่วมกับทุกสิ่งที่เราทำ พระองค์อยากเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น เราควรทำทุกอย่างกับพระองค์และเพื่อพระองค์ ในกิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบแปด กล่าวว่า เพราะว่าเรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์ ตามที่กวีบางคนในพวกท่านกล่าวว่า แท้จริงเราเป็นเชื้อสายของพระองค์ ลองคิดตาม เรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์ ผู้เขียนกำลังพูดถึงอะไร พูดง่ายๆ เขากำลังบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตกับพระเจ้า ไม่ใช่แค่ไปโบสถ์แล้วขอให้พระเจ้าช่วยเหลือเราเวลาที่เราเจอวิกฤตปัญหา นั่นไม่ใช่แผนการที่ดีที่พระองค์เตรียมไว้ให้เรา พระองค์อยากให้เราพูดคุยกับพระองค์เรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สิ่งที่เรากำลังทำ อธิษฐานเผื่อคนอื่น พูดคุยกับพระองค์เป็นประจำ คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าไม่เคยมองข้ามเรื่องไหนเลย ซึ่งฉันชอบมาก ไม่ใช่ว่าคุณต้องอยู่ในท่าทีอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องอยู่ในโบสถ์เท่านั้นถึงจะพูดกับพระเจ้าได้ ในร้านขายของคุณก็พูดกับพระเจ้าได้ ในรถ ในบ้าน นอกบ้าน ในสนามหลังบ้าน พระเจ้าทรงอยู่ทุกหนทุกแห่ง และทรงอยู่กับคุณตลอดเวลา ฉันอยากให้คุณคิดดูให้ดี ลองคิดดูว่าพระเจ้าอยู่ใกล้คุณมากแค่ไหน เมื่อพระเยซูกลับขึ้นไป พระบิดาได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา เราเคยอยู่กับเจ้ามาแล้ว และเดี๋ยวนี้เราจะอยู่ภายในเจ้า ถ้าคุณเป็นคริสเตียน พระเจ้าก็สถิตอยู่ภายในคุณ พระองค์อาศัยอยู่ในคุณ ดังนั้นทุกอย่างที่คุณกำลังทำ คุณควรจะคิดว่าคุณกำลังทำร่วมกันกับพระองค์ ฉันเคยใช้ชีวิตแบบที่บอกกับคุณอยู่นี้นานหลายปี ฉันไปโบสถ์วันอาทิตย์ อ่านพระคัมภีร์วันละหนึ่งบท แล้วก็อธิษฐานนิดหน่อยตอนเช้า อธิษฐานสั้นๆก่อนนอน แค่นั้นเลย นั่นคือชีวิตของฉันกับพระเจ้า นอกจากว่าเราจะเจอวิกฤต บางอย่างเราถึงจะอธิษฐานเรื่องนั้น แต่ฉันบอกคุณเลยว่าตอนที่พระเจ้าแตะต้องสัมผัสชีวิตของฉัน แต่ฉันก็รู้ว่าเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันไม่มีความสุขก็เพราะฉันแยกพระองค์ออกจากทุกสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ ต้องใช้เวลาสักพักที่จะสร้างนิสัยที่ฉันกำลังพูดถึง แต่ว่ามัน ฉันจำได้ว่าสิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับฉันที่ทำให้ฉันเข้าใจจริงๆ คือ คืนหนึ่งฉันไปโยนโบลิ่ง ฉันโยนไม่ค่อยเก่ง เรากำลังแข่งโบลิ่งกันอยู่ และฉันได้ยินพระเจ้าตรัสในใจฉันว่าทำไมเจ้าไม่ขอให้เราช่วย ฉันคิดในใจว่าการโยนโบของลูกไม่น่าสนใจหรอก แต่พระองค์ตรัสว่าเราสนใจทุกอย่างที่เจ้าทำ ฉะนั้นคุณพูดกับพระเจ้าได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเท่านั้น ฉันขอพูดอีกครั้ง คุณพูดกับพระเจ้าได้ทุกเรื่อง คุณขอให้พระเจ้าช่วยคุณได้ในทุกสิ่งที่คุณทำ เพราะพระองค์เป็นห่วง เกี่ยวกับคุณตลอดเวลา พระองค์อยากดูแลคุณ พระองค์อยากมีส่วนกับทุกอย่างที่คุณทำ วิวรณ์บทที่สามข้อสิบหกกล่าวว่า เพราะว่าเจ้าเป็นแต่อุ่นๆ ไม่ร้อนและไม่เย็น เราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา ฉันไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันหมายความว่ายังไง แต่ฉันก็ไม่อยากหาคำตอบ ฉันเชื่อว่าพระเจ้ากำลังบอกว่า ถ้าไม่ทุ่มหมด เราอยากให้เจ้าไปกับเราเต็มตัว หรือไม่ก็ไม่ต้องเลย ดีกว่าเป็นแต่อุ่นๆ เวลาที่คุณหิวน้ำมากๆ คงไม่มีใครอยากดื่มน้ำอุ่น ถ้าเราอยากดื่มอะไรดีๆ เราคงอยากดื่มแบบเย็นๆ อร่อยๆ หรือแบบร้อนๆไปเลย ถ้าคุณกำลังเป็นคริสเตียนแบบอุ่นๆ ฉันขอให้คุณปลุกตัวเองขึ้นมา ปลุกไฟขึ้นมาเพื่อพระเจ้า ใช้ชีวิตกับพระองค์และเพื่อพระองค์ อย่าเข้าใจผิดว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ เพียงเพื่อให้คุณมีความสุขและทำทุกอย่างที่คุณอยากทำเท่านั้น คุณมีความสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อทำสิ่งที่พระองค์ต้องการให้คุณทำ รับใช้พระองค์ รักพระองค์ ให้พระองค์มีส่วนในทุกสิ่ง เชื่อฟังพระองค์ ทำตามคำแนะนำหรือการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรา เฉพาะเวลาที่เรามีปัญหา จะได้เรียกหาพระองค์ให้ช่วยเรา วันนี้พระเยซูกำลังตรัสว่ามอบทุกอย่างให้เรา แต่ฉันเชื่อว่ามีหลายคนที่น่าจะพร้อม พร้อมสำหรับสิ่งนั้น หรือบางทีคุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณพร้อมแล้วแต่นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ ลองคิดถึงคำว่ายอมจำนน มีใครที่ดูอยู่ในวันนี้ที่พร้อมยอมจำนนบ้าง คุณพร้อมที่จะยกมือขึ้นและพูดว่าพระเจ้าขอให้พระองค์มีส่วนร่วมทุกอย่างในชีวิตของลูก คุณมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของเราไม่ควรจะเป็นความล้มเหลว แต่เป็นการประสบความสำเร็จในเรื่องที่ไม่สำคัญ ฉันชอบคตินี้มาก ฉันแค่ไม่อยากทำอะไรสักอย่าง แต่ฉันอยากทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ฉันทำ ชีวิตจะน่าตื่นเต้นเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตกับพระเจ้า เมื่อคุณเริ่มมีชีวิตอยู่กับพระองค์ ซื่อสัตย์กับพระองค์จริงๆว่าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าหรือเปล่า หรือคุณแค่มีชีวิตอยู่ แล้วอธิษฐานขอให้พระเจ้าทำให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณอยากให้มันเป็น คุณต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มถามพระเจ้าว่าพระองค์อยากให้ลูกทำอะไร ลูกอยากมีชีวิตเพื่อพระองค์ ขอให้ลูกรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ มัทธิวบทที่สิบหกข้อยี่สิบหก เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไรถ้าได้สิ่งของทั้งหมดในโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน หรือคนนั้นจะนำอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา ไม่ว่าคุณจะสะสมวัตถุเงินทองในโลกนี้มากมายแค่ไหน คุณอาจจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตหาเงินเก็บเงินไว้ พยายามที่จะไต่บันไดแห่งความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าอะไรเลยถ้าคุณต้องเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระองค์อยากมีความสัมพันธ์กับคุณ และความสัมพันธ์ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเวลา คุณจะสนิทกับพระเจ้าได้มากเท่าที่คุณต้องการ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเต็มใจทุ่มเทเวลาในความสัมพันธ์นั้นแค่ไหน คุณให้เวลาในความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากแค่ไหน คุณใช้เวลากับพระเจ้าตอนเช้าก่อนออกจากบ้านหรือเปล่า คุณควรทำนะ วันนั้นของคุณจะเป็นวันที่ดีมากๆ ถ้าคุณใช้เวลากับพระองค์ก่อน ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง ใช้ชีวิตกับพระเจ้า ให้พระองค์มีส่วนร่วมกับทุกสิ่งที่คุณทำ พูดกับพระองค์เกี่ยวกับทุกเรื่องที่คุณทำ สุภาษิตบทที่สาม จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนมีปัญญา ความหมายมันคืออะไร พูดง่ายๆก็คืออย่าคิดว่าตัวเองฉลาดพอที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เพราะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ฉันจะทำอะไรไม่สำเร็จเลย ถ้าพระเจ้าไม่เข้ามามีส่วน พระเยซูตรัสว่าหากแยกจากเราแล้วเจ้าจะทำอะไรไม่ได้เลย ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นหมายความว่ายังไง คือฉันอาจจะทำบางอย่างได้ แต่อาจจะทำได้ไม่ถูกต้อง และฉันจะไม่ได้ทำด้วยความสุข เพราะถ้าแยกจากพระเจ้าแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดผลเลย โคโลสีบทที่สามข้อสิบเจ็ดและยี่สิบสามกล่าวว่า และเมื่อท่านทั้งหลายทำสิ่งใด ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติ จงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระบิดา ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จงทำทุกอย่าง ในพระนามของพระเยซู ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ ฉันชอบมาก นึกออกไหมเวลาที่คุณขับรถไปทำงานทุกวัน คุณอาจจะมีความคิดที่ว่า ฉันไปทำงานหาเงินแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบนี้ล่ะ พระเจ้าลูกทำงานนี้เพื่อพระองค์ ลูกจะไปทำงานเพื่อพระองค์ เพราะลูกรู้ว่าพระองค์อยากให้ลูกมีความสำเร็จ ฉันอยากทำงานนี้เพื่อพระองค์และลูกอยากทำงานนี้กับพระองค์ วันนี้ลูกอยากถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ วันนี้ลูกอยากจะทำให้พระองค์ภูมิใจในตัวลูก ให้เราเริ่มต้นให้พระเจ้ามีส่วนในทุกเรื่อง เริ่มต้นพูดคุยกับพระองค์มากขึ้นกับทุกๆเรื่อง และคุณจะชอบชีวิตของคุณมากขึ้น สดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งกล่าวว่า ถ้าพระยาเวห์มิได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า เห็นไหม ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเราสร้างอะไรไม่ได้แน่ ถ้าไม่มีพระองค์ แต่บอกว่าการงานของเราจะไร้ประโยชน์ เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าพระเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณจะไม่มีทางพอใจกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแน่ๆ ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงเฝ้ารักษานคร คนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า ไม่ว่าเราจะทำอะไร ถ้าเราไม่ทำกับพระเจ้า มันก็ไม่มีค่าอะไรเลยสำหรับเรา ตอนนี้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปมาก ฉันใช้ชีวิตกับพระเจ้ามานานหลายปี ไม่ใช่แค่ไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ และระหว่างนั้นก็ไม่ได้คิดถึงพระองค์เลยจนถึงวันอาทิตย์ถัดไป ฉันรู้สึกอุ่นใจกับพระเจ้า คุณคงสงสัยว่าแล้วมันเป็นยังไง ฉันไม่มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับพระเจ้า แต่ฉันรู้สึกสบายใจกับพระองค์ เวลาฉันใช้เวลากับพระเจ้า มันเหมือนกับว่าฉันได้ใส่ชุดนอน ที่สบายที่สุดแล้วนั่งบนเก้าอี้ที่สบายที่สุด ฉันมีความยำเกรงและเกรงกลัวพระเจ้า แต่ฉันไม่กลัวพระองค์ ฉันรู้ว่าพระองค์รักฉันและพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของฉัน ฉันไม่เคยรู้สึกว่าจะต้องซ่อนอะไรจากพระองค์เลย ไม่มีอะไรที่ซ่อนจากพระเจ้าได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ฉลาดเลยที่คิดว่าซ่อนได้ พระองค์รู้ทุกอย่าง พระองค์เห็นทุกอย่าง พระองค์ทรงรู้ในเรื่องที่เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำฉันคุยกับพระองค์แบบเปิดอกไม่ว่าจะเป็นความบาปความล้มเหลวหรือความผิดของฉัน ฉันไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องซ่อนอะไรจากพระองค์ฉันยังซาบซึ้งที่พระเจ้าปรับปรุงแก้ไขบางอย่างในชีวิตของฉันเพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเหตุผลเดียวที่ทำอย่างนั้นเพราะพระองค์รักฉัน ฉันจำได้ในตอนที่พระเจ้าสำแดงให้ฉันเห็นความผิดพลาดของตัวเอง หรือสิ่งที่พระองค์ต้องการให้ฉันเปลี่ยนฉันจะรู้สึกแย่มากเพราะฉันคิดว่าโอ๊ยมาอีกเรื่องแล้ว แต่ฉันไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วแต่ตอนนี้ฉันขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสำแดงให้ฉันเห็น ขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนลูกด้วยลูกเปลี่ยนไม่ได้แน่ถ้าไม่มีพระองค์ สุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงเจ็ดจงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองเลิกคิดหาคำตอบของทุกอย่างและวางใจในพระเจ้า ฉันได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น พูดทุกเรื่องกับพระเจ้ารู้ไหมว่าการอธิษฐานเป็นการพูดคุยกับพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องใช้วาทศิลป์ไม่จำเป็นต้องยืดยาวคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง คำอธิษฐานที่ทรงพลังอาจจะเป็นแค่คำสามคำเชื่อว่าบางครั้งคำอธิษฐานก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำหลายคำ หรือพยายามใช้วาทศิลป์แต่คำอธิษฐานต้องการความจริงใจเท่านั้น และถ้ามันออกมาจากใจของคุณอย่างจริงใจ นั่นก็คือคำอธิษฐาน ที่ทรงพลังคำอธิษฐานวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผล พระเยซูทรงอธิษฐานในทุกเรื่องพระองค์แยกตัวออกจากเหล่าสาวกพระองค์จะตื่นแต่เช้า พระองค์เดินออกมาจากฝูงชน ฉันคิดว่าเวลาที่พระองค์รู้สึก อ่อนแอหรือต้องการคำตอบสำหรับบางอย่างพระองค์รู้ว่าต้องเข้าหาพระบิดาเพื่อที่จะได้รับคำตอบ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบเราจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ เราได้ยินอย่างไรเราก็จะพิพากษาอย่างนั้น และการพิพากษาของเราก็ยุติธรรมเราไม่ได้มุ่งที่จะทำตามใจของเราเองแต่ตามพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามา สุภาษิตบทที่สิบหกข้อเก้ากล่าวว่าใจของมนุษย์กับแผนงานของเขาแต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา พระเจ้าเปลี่ยนความคิดของคุณยากไหม ถ้าคุณมีแผนสำหรับวันนี้แล้วคุณคิดแล้วว่าวันนี้จะทำอะไรจะทำอะไรบ้าง แต่คุณเริ่มสัมผัสได้ว่าพระเจ้าอยากให้คุณทำอย่างอื่น แต่คุณอยากทำอย่างอื่นมากกว่า จริงๆแล้วคุณไม่อยากทำในเรื่องที่พระเจ้าอยากให้คุณทำเลย การทำตามการทรงนำ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญแค่ไหนมันสำคัญมากๆพระเจ้าเปลี่ยนใจคุณยากไหมคุณจะยืดหยุ่นหรือยอมปรับตัวในวิถีของพระเจ้าไหม คุณรู้ไหมความตั้งใจมุ่งมั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ความดื้อรั้น ไม่ใช่นิสัยที่ดีนัก มันอันตรายมากๆ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไร พระเจ้าไม่ได้เขียนแผนให้เราไว้สำหรับเดือนหน้า เราจะเดินไปกับพระองค์ทีละนิดวันต่อวัน โรมบทที่เจ็ดข้อหกกล่าวว่า แต่เดี๋ยวนี้เราได้พ้นจากธรรมบัญญัติ ขอบคุณพระเจ้า ในฐานะผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ เราไม่ต้องปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ กฎเกณฑ์และข้อบังคับในพันธสัญญาเดิมอีกต่อไป แต่กฎทางศีลธรรม เราก็ยังต้องทำตามอยู่ ตลอดเวลา เราไม่ต้องหาของมาถวายเป็นเครื่องบูชา หรือถวายโน่นนี่นั่นแล้ว เพื่อจะให้พระเจ้าพอพระทัย โรมบทที่เจ็ดข้อหก แต่เดี๋ยวนี้เราได้พ้นจากธรรมบัญญัติ คือได้ตายจากธรรมบัญญัติที่เคยผูกมัดเราไว้ ฟังตรงนี้ให้ดีค่ะ เพื่อจะได้เป็นทาสแบบใหม่ ตามพระวิญญาณไม่ใช่แบบเก่าตามตัวอักษร แห่งกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่อยู่ภายใต้การเชื่อฟังเสียงเตือน ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตแบบใหม่ โอ้โห สวยงามมาก เสียงเตือน หมายความว่ายังไง การได้รับการสัมผัสจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันคิดว่าเป็นหนึ่งในวิธีสำคัญที่เราจะได้ยินเสียงจากพระเจ้า คือการได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่อยู่ในใจจากพระเจ้า อาจจะไม่ได้มาเป็นคำพูด แต่คุณจะรู้เอง คุณจะรู้ว่า คุณไม่ควรทำสิ่งที่วางแผนไว้ เพราะพระเจ้ากำลังนำคุณไปในทิศทางใหม่ๆ โอ้โห ฉันบอกได้เลยว่า ถ้าคุณเริ่มเชื่อฟังเสียงเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ฉันได้อ่านมา บอกว่าเสียงเตือนเป็นเหมือนการถือป้ายคิว ฉันจำได้เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ฉันเริ่มสอนใหม่ๆ เราไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายวิดีโอ หรือนาฬิกาที่อยู่ในกล้องวิดีโอ ฉันไม่ค่อยเก่งในเรื่องนั้นเลย ในยุคนั้นเรามีเทปคลาสเซ็ตที่บันทึกความยาวได้หกสิบนาที และถ้าฉันพูดเกินหกสิบนาที คนฟังก็จะไม่ได้ฟังในตอนท้าย แล้วฉันก็ชอบพูดเกินความยาวของเทปอยู่เรื่อย เขาก็เลยเริ่มมีการชูป้ายคิวให้ฉันว่าฉันเหลือเวลา สิบห้า สิบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และพอไปถึงหนึ่งนาที ฉันก็ต้องตัดสินใจว่า ฉันควรจะทำในสิ่งที่ฉันควรทำหรือเปล่า เพราะเวลาที่คนซื้อเทปคำสอนไป เขาจะได้ฟังครบทั้งหมดจริงๆ หรือฉันจะมองข้ามป้ายเตือนเหล่านั้น และพูดตามในสิ่งที่ฉันอยากจะพูด หลายคนใช้ชีวิตแบบนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์กระตุ้นเตือนให้เขาทำโน่น ทำนี่ ทำนั่น แต่เขาก็ไม่ดีกว่า ฉันจะใช้ชีวิตอย่างที่ฉันอยากเป็น พระเยซูเสด็จมาได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเราพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนั้น พูดทุกเรื่องกับพระเจ้านึกออกไหมว่าพระองค์รู้อยู่แล้วแต่มันดีกับคุณที่จะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้กับพระองค์ บางครั้งเราอยากจะบอกกับเพื่อนว่าขอบคุณที่รับฟังฉันแค่อยากระบาย คุณรู้ไหมว่าคุณระบายกับพระเจ้าได้นะ คุณบอกพระองค์ได้ว่าคุณรู้สึกยังไง คุณระบายกับพระองค์ได้เลยว่าคุณคิดว่ามันไม่แฟร์ยังไงกับคุณบ้าง ขอแค่ให้จบแบบนี้เสมอว่า แต่ลูกวางใจพระองค์ลูกเชื่อว่าพระองค์จะจัดการทุกอย่าง ฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสามไม่มีสิ่งทรงสร้างใดๆถูกปิดซ่อนไว้จากพระองค์ คุณรู้ไหม เวลาคุณอยู่ที่บ้านคุณทำอะไรคนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่พระเจ้ามองเห็น มันน่าอัศจรรย์ที่ว่าเวลาเราคิดถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าเห็นทุกอย่างที่เราทำทุกๆอย่างทุกๆอย่างทุกๆอย่างเลย ไม่มีอะไรที่ปิดบังจากพระเจ้าได้ เราซ่อนความบาปจากพระองค์ไม่ได้เราอาจจะพูดเรื่องนี้กับพระเจ้าได้เพราะพระองค์รู้อยู่แล้ว สุภาษิตยี่สิบแปดข้อสิบสามผู้ซ่อนการละเมิดของตนไว้จะไม่เจริญ แต่ผู้สารภาพและละทิ้งมัน จะได้ความกรุณา มีข้อพระคัมภีร์อยู่มากมายที่พูดถึงการที่พระเจ้ามองเห็นและรู้ทุกอย่างที่เราทำ พระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง เช้าวันหนึ่งฉันนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง คิดว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกนี้รอคอยพระเจ้า เรารอคอยพระเจ้า ให้ทำสิ่งต่างๆ เพื่อเราเรารอคอยพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมของเราเรารอคอยพระเจ้าเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงแต่คุณรู้ไหมต้นไม้ก็รอคอยพระเจ้าเพื่อจะรับน้ำหรือแสงแดด สัตว์ทุกชนิดในโลกต่างรอคอยพระเจ้า ที่จะหาอาหารให้พวกมัน นกน้อยรอคอยพระเจ้า เพื่อจะเตรียมหนอนที่พวกมันต้องการหรืออาจจะมีใครโยนขนมปังไว้ บนทางเดินหรือที่ ระเบียงบ้าน ทุกสิ่งพระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งฉันว่ามันสวยงามมาก ทุกสิ่งต้องการพระองค์ สดุดีหนึ่งร้อยข้อสี่กล่าวว่า จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงมีใจขอบพระคุณและพูดตามนั้น นั่นเป็นวิธีหนึ่งที่คุณจะใช้ชีวิตกับพระเจ้าได้ให้คุณขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งในแต่ละวัน เวลาคุณกลับจากทำงานในตอนกลางคืนหรือขับรถบนถนนขอบคุณพระองค์ที่คุณกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัย เวลาที่คุณเดินทางไปทำงานขอบคุณพระเจ้าที่คุณมีงานทำ อาจจะมีบ้างในส่วนของงานที่คุณอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยคุณก็มีงานทำ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบ้าน ฉันขอบคุณพระเจ้าบ่อยๆสำหรับน้ำอุ่นฉันชอบอาบน้ำอุ่น ฉันขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับสิ่งนั้น ระหว่างที่คุณใช้ชีวิตกับพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณได้รับทุกครั้ง พูดคุยกับพระเจ้าเสมอ วิธีหนึ่งที่คุณทำได้ก็คือการขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่ง หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปด จงขอบคุณพระองค์ในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านในพระเยซูคริสต์ สดุดีบทที่เก้าข้อหนึ่งข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกกล่าวว่าแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอพร้อมกับการขอบพระคุณ ค่ะฉันอยากสรุปคำสอนในวันนี้ด้วยเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมาก เรามีแนวโน้มที่จะแบ่งแยกว่าอะไรเป็นเรื่องชาวโลกทั่วไปหรืออะไรที่เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ แยกเป็นสองส่วน ฉันจำได้ว่าฉันรู้สึกดีกับตัวเองมากเวลานั่งอยู่ในโบสถ์หรือเวลาที่เรียนพระคัมภีร์หรืออ่านพระคัมภีร์หรืออ่านหนังสือคริสเตียน แต่เรื่องอื่นๆฉันคิดว่าพระเจ้าไม่ได้สนใจพวกการไปที่ร้านขายของซักผ้าอะไรทำนองนั้น และวันนั้น เป็นวันที่ดีมากที่ฉันได้พบว่าถ้าฉันทำทุกๆอย่างกับพระเจ้าทุกอย่างที่ฉันทำก็จะเป็นเรื่องที่บริสุทธิ์และเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ จำได้ไหมว่าพระเจ้าสำแดงพระองค์เองเพื่อที่จะพูดกับโมเสส ที่พุ่มไม้ธรรมดาธรรมดา พระองค์ทำให้พุ่มไม้ลุกเป็นไฟด้วยการทรงสถิตของพระองค์ พระองค์บอกกับโมเสสว่าจงถอดรองเท้าออกเพราะที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์คุณเห็นไหมว่าที่ไหนก็ตามที่พระเจ้าปรากฏที่นั่นจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นถ้าคุณเชิญพระเจ้าให้ไปที่ร้านขายของกับคุณ การซื้อของของคุณก็จะเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ได้การซื้อของที่ร้านขายของชำอาจจะกลายเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณมากพอๆกับการไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ แน่นอนว่าสำหรับเราบางเรื่องก็มีค่ามากกว่าเรื่องอื่นๆแต่ฉันว่ามันน่าตื่นเต้นมากที่ได้รู้ว่าฉันทำความสะอาดบ้านกับพระเจ้าได้มันกลายเป็นการทำความสะอาดบ้านที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่การทำความสะอาดบ้านทั่วๆไปอีกแล้วแต่เป็นสิ่งที่ฉันทำเพื่อพระเจ้า การแบ่งแยกเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เป็นมุมมองชีวิตที่อยู่บนฐานของการแยก สิ่งที่เรามองว่าเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งที่เรามองว่าเป็น เรื่องฝ่ายวิญญาณฉันอยากให้คุณจำเรื่องที่ฉันพูดในวันนี้ไว้ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตกับพระเจ้าและเพื่อพระเจ้า ทุกเรื่องที่คุณทำสามารถเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์เรื่องที่บริสุทธิ์ และมอบไว้กับพระองค์ อพยพบทที่สามข้อสองทูตของพระยาเวห์ก็ปรากฏแก่โมเสสเป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ พุ่มไม้ธรรมดาธรรมดา ที่กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระเจ้าอยู่ที่นั่น คุณรู้ไหมพระเจ้าอยู่กับคุณตลอดเวลา อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำไม่มีเรื่องไหนที่คุณทำที่พระองค์ไม่สนใจ พระวจนะของพระเจ้ามีค่ามากยิ่งเราศึกษามากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นเท่านั้น